ยาบ้า สาม ล้านเม็ด ไอซ์ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม และเคตามีน ยี่สิบ กิโลกรัม เป็นของกลางที่ตำรวจภูธรภาค ห้า และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นยึดได้จากกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด สอง ราย โดยรายแรกนะคะ จับกุมนายบุญเลิศพร้อมกับรถยนต์กระบะดัดแปลงเป็นตู้ทึบ ขนส่งสินค้า ลักลอบขนยาเสพติดผ่านด่านตรวจยาเสพติดแม่พริกจังหวัดลำปาง พบกล่องพลาสติก สิบสอง กล่อง บรรจุยาบ้ารวม สอง ล้านเม็ด ไอซ์ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม เคตามีน ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะจากการสอบถามนายบุญเลิศก็ให้การว่าได้ร่วมกับนายธนพลลักลอบขนยาเสพติดดังกล่าว จากพื้นที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย โดยตัวเองนั้นทำหน้าที่ขับรถยนต์คันที่บรรทุกยาเสพติดก่อนที่จะติดตามจนสามารถจับกุมตัวนายธนพล พร้อมกับเพื่อนสาวที่นั่งมาได้ค่ะ ส่วนรายที่สองตำรวจภูธรศพปราบจังหวัดลำปางตั้งด่านตรวจยาเสพติดบริเวณถนนพหลโยธิน พบรถกระบะวิ่งผ่านบริเวณจุดตรวจจึงได้ทำการตรวจค้นก็พบยาบ้าบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกทึบแสงจำนวน หนึ่ง ล้านเม็ด มีนายกิติชัยเป็นผู้ขับขี่ รับสารภาพว่ารับจ้างขนจากอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ โดยให้นำไปส่งในพื้นที่จังหวัดกระบี่ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ระบุว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้มงวดในการสกัดกั้นยาเสพติด โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงค่ะ โดยให้ตั้งด่านตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากที่ผ่านมากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนั้นมักจะฉวยโอกาสปลอมเป็นนักท่องเที่ยว ลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณจุดหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยง หรือพื้นที่ที่เป็นเส้นทางลัด นะครับ ซึ่งกลุ่มผู้ยา ผู้ลักลอบค้ายาเสพติดเนี่ยใช้เป็นเส้นทางในการขนยาเสพติดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราได้ได้ลงไป แล้วก็ที่สำคัญก็คือการให้เจ้าหน้าที่เปิดหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการ ดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็ก้าวสกัดยาเสพติดครับ
ทางนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจภูธรภาค ห้า จับกุมคดียาเสพติดไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบเอ็ด คดีค่ะ ตรวจยึดของกลางยาบ้ากว่า หกสิบ ล้านเม็ด ไอซ์ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม เคตามีน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม พร้อมกับตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับยาเสพติดมูลค่าทรัพย์สินประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ